โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Pokpongkung_castgaming เหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่นเกมนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมในการสมัครCoursera ครับผมก็คือมันเป็นโปรแกรมที่จะรวบรวมเนื้อหาของมหาวิทยาลัยต่างๆ มาให้คุณเรียน ทีนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับผมเขาจะให้คุณเสียตังค์นะครับ เพื่อเอาใบ certificate วันนี้ผมจะมาสอนรับใบ certificate ฟรีกันนั่นเอง โอเคครับ สมมุติผมอยากเรียนคอร์สนี้ครับผม ก็ถ้าท่านผู้ชมติดตามผมก็จะรู้นะครับ ผมเป็นคนชอบไดโนเสาร์มากครับผม ผมก็เลยอยากเรียนคอร์ส Paleontology the Theropod Dinosaurs and Origin of Bird ครับผม โอเค ขั้นที่หนึ่งครับผมท่านผู้ชมห้ามกด enroll for free นะครับผม คือไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะชอบชาร์จเงินรายเดือนครับผม คอร์สละ 50 ดอลเลยมั้ง ถ้าสมมติผมจำไม่ผิด ซึ่งผมรู้สึกมันค่อนข้างราคาสูงมากนะครับผม แล้วก็ฟรีเนี่ยมันให้เวลา 7 วัน ซึ่งผมไม่มีทางเรียนจบทันนะครับผม ดังนั้น ก็สมัคร financial aid ครับผม continue ครับผม ติ๊กถูก ติ๊กถูกครับผม แล้วก็พิมพ์ตามนะครับ I agree to the terms above ครับผม continue ก็ choose ผมเป็นนักเรียนมัธยม อันนี้รายได้ต่อปี ผมจะตีสัก 500 แล้วกันนะครับผม Employee status ครับผม students ครับผม How much can you afford to pay อันนี้ก็ใส่ต่ำๆไปนะครับผมสัก 10 ดอล per course ครับผม Why you apply for financial aid ก็คือผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าไอช่องนี้เนี่ย Why are you applying for financial aid ท่านผู้ชมต้องไปเขียนมาเองครับผม เป็นจำนวน150คำขั้นต่ำซึ่งผมก็ได้ทำการเขียนมาแล้วนะครับผม แล้วผมก็ทำการก๊อปแล้วก็แปะเรียบร้อยครับผม นอกจากนี้ยังมีอีกคำถามหนึ่งครับผม How will this help you to achieve your career goals ครับผม โอเค แน่นอนครับผม 150 คำซึ่งผมก็ได้ทำการเขียนมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็แปะโป๊ะโอเค How improve ครับผม อันนี้ก็ติ๊ก yes ไปครับผม I'm not a robot submit เช็คความเรียบร้อยครับผม submit ครับผม โอเคครับผม We will let you know outcome of your application on 5 February ครับผม โอเคครับผม แล้วก็ระหว่างนี้ห้าม choose start a free trial นะครับผมไม่งั้นมันจะ cancel นะครับผม ก็มารอใช้เวลารอ 15 วันนะครับผม แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ มันจะมีอีเมลเด้งขึ้นนะครับผมว่าคุณสมัครแล้ว โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวจะเป็นผลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันวันที่ 5 กุมภาพันธ์กันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็วันที่ 5 กุมภาพันธ์แล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า นี่ Coursera ส่งอีเมลมานะครับผม กดเข้าไปนะครับผม แล้วก็เริ่มเรียนได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมครับ ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย